น้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ วิธีสำคัญในการส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร บุญแบบนี้ท่านพอใจ เลิกอาฆาต หันมาให้โชค ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ วิธีสำคัญในการส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร บุญแบบนี้ท่านพอใจ เลิกอาฆาต หันมาให้โชค เราชาวพุทธแต่ละคนล้วนเคยทำบุญให้ทานมาแล้วทั้งสิ้น ทั้งในชาตินี้และในชาติก่อน ถ้าจะนับบุญก็คงจะใหญ่เท่าภูเขา แต่ไม่รู้จักใช้บุญของตนเองให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันชาติ จึงต้องรอตายแล้วจึงไปรับบุญในสวงสวรรค์ คนทำบุญจึงชอบบ่นว่าทำแต่บุญไม่เห็นได้ผลสักที ที่เป็นเช่นนี้เพราะไม่เคยให้บุญแก่เทวดาที่รักษาตัวท่านเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจ้องกันอยู่ ไม่เคยให้เทวดาและญาติทิพย์ที่อาศัยในเขตบ้านเรือน ไม่เคยให้เทวดาที่รักษาเจ้านายของตัว เทวดาเหล่านั้นบางองค์ก็มีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย จึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มาก แต่ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีอำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย บางคนอ้างว่าทำบุญทุกครั้ง กรวดน้ำให้เทวดา และเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง โปรดเข้าใจว่าท่านให้ไม่ถึง เขาจึงไม่ได้รับ เช่น ให้ไม่เจาะจง หรือว่าแสงบุญหมดแล้ว จึงมากรวดน้ำให้ เขาก็ไม่ได้รับ จากที่กล่าวมาข้างต้น การทำบุญ การสร้างบุญ ด้วยวิธีการทั้งสามประการนั้น เจ้ากรรมนายเวร เขาจะรับบุญได้หรือไม่นั้น ก็ต้องมีวิธีการที่ถูกต้อง ซึ่งเรามักเรียกในทางธรรมว่าการอุทิศบุญกุศลไปให้ ซึ่งการเชื่อมบุญนั้นไม่ใช่พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ แต่เป็นการสร้างบุญโดยที่เราตั้งใจ ที่จะโมทนา อุทิศบุญกุศล บุญนี้ ส่งตรงไปที่คนที่เราต้องการจะให้ ในที่นี้คือทั้งเจ้ากรรมนายเวร ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ที่เราอยากให้เขาอโหสิกรรม ให้เขาถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่เขามาขัดขวางไว้ ไม่ให้เราทำสำเร็จนั่นเองหากเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิต ก็คือคนที่เราอยากจะไปขอโทษในเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น หรือจะไปเชื่อมบุญใหม่กับคนที่เราต้องการไปขอความช่วยเหลือจากเขา หรือคนที่เราต้องทำงานร่วมกัน คนที่ติดต่อทำมาค้าขายกัน คนที่มีปัญหาและมีอุปสรรคต่อกันในเรื่องต่างๆค่ะการเชื่อมบุญเป็นการกระตุ้นบุญเก่า สร้างบุญเพิ่มบุญใหม่ไปพร้อมๆกัน และส่งแรงบุญใหม่นี้ไปให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อให้บุญบารมีนี้ช่วยให้ทำการติดต่อในเรื่องที่ติดขัดได้สะดวกยิ่งขึ้น ถ้าเป็นคนที่เคยมีบุญร่วมกันมาก่อนก็ง่าย เช่น ได้เคยกระทำบุญร่วมกันในวัดเดียวกัน อย่างคนที่เป็นพ่อแม่ หรือว่าญาติพี่น้อง ก็เหมือนมีบุญเก่าไปกระตุ้น แต่ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอื่นๆ ที่ไม่เคยทำบุญ หรือว่ารู้จักกันมาก่อน หรือจำไม่ได้การเชื่อมบุญก็กลายเป็นบุญใหม่ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาร่วมกันกับเขา จะเป็นตัวเชื่อมให้เรื่องราวต่างๆสำเร็จได้โดยง่าย การเชื่อมบุญนั้นเราสามารถทำได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีการทำบุญ การทำบุญนั้นมีได้สามทาง เป็นหลักแห่งการสร้างบุญใหญ่ดังที่ได้กล่าวมาแต่การทำบุญที่ง่ายต่อการกระทำและความเข้าใจคือการให้ทานค่ะ เช่น การให้เงินทอง ให้อาหาร การหยอดเงินลงตู้บริจาค ที่เดี๋ยวนี้มีคนนิยมนำมาบอกบุญมากมาย การร่วมสร้างศาสนสถาน โบสถ์ วัดวาอาราม การบริจาคเงินเป็นค่าอาหารกลางวันเด็ก คนพิการ และคนชราการให้ทานเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เงิน อย่างเช่น การให้ความรู้ก็ดี การพิมพ์หนังสือเป็นธรรมทาน รวมไปถึงการรักษาศีล และการทำสมาธิภาวนา อันเป็นบุญใหญ่และสูงขึ้นไป เรียกได้ว่าเรามีโอกาสทำบุญ ทำทานทุกเวลา และทุกโอกาสนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ เคยได้ยินพระท่านบอกหรือเปล่าว่า ทำบุญใดๆเสร็จแล้ว ให้รีบอุทิศบุญให้กับคนอื่นไปด้วย ทั้งคนทำทั้งคนรับได้เหมือนกันหมด เหมือนจุดเทียนไว้เล่มหนึ่ง แล้วต่อเทียนกันไป คนให้บุญก็ไม่หมด และเป็นแสงสว่างให้คนอื่นไปด้วย ผู้ที่เราควรส่งบุญไปให้ก็ได้แก่พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ เหล่าเทพเทวดา เหล่าเปรตและภูตผีปีศาจ เจ้ากรรมนายเวร และสุดท้ายก็คือสัตว์โลกทั้งหลายอีกมากมาย ที่ไม่อาจกล่าวถึงได้ทั้งหมด ให้ได้รับบุญไปด้วย สำหรับเจ้ากรรมนายเวรก็จะเอ่ยนึกถึงแล้ว สำหรับเจ้ากรรมนายเวรก็จะเอ่ยหรือว่านึกถึงแล้วส่งบุญไปด้วยคำว่า อิทัง สัพพะเวรินังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ประโยคนี้เองที่เป็นจุดสำคัญและจุดสิ้นสุดของการเชื่อมบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญนั้นไป คุณงามความดีที่เราได้มอบส่งให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น เราก็ได้ทำไปหมดแล้ว ท่านเหล่าเจ้ากรรมนายเวรได้รับรู้ถึงความตั้งใจของเราในการปรารถนาที่จะทำให้ท่านมีความสุข ให้แล้วก็จะโมทนาบุญให้เรา และยอมอโหสิกรรมให้ ยอมปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ ขอเสริมตรงนี้ทิ้งท้ายอีกสักเล็กน้อย เรื่องของการส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น หากเราไม่แน่ใจว่าจิตของตนเองมีกำลังกล้าแข็งพอ ก็มีอุปกรณ์เสริมในการส่งบุญให้ ซึ่งไม่ใช่ของหายากอะไรเลย นั่นก็คือการใช้น้ำในการช่วยอุทิศบุญ การหลั่งน้ำหรือว่าการกรวดน้ำมีความหมายว่า ผลบุญที่เราส่งไปให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรนี้ จะได้ไหลติดต่อกันแบบไม่ขาดสาย ผู้รับก็จะรับบุญได้อย่างไม่ขาดระยะ เป็นไปได้ด้วยความราบรื่น เปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทรที่ไม่มีวันขาดสาย ทีนี้ผลบุญก็จะส่งถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวรได้เต็มๆ ไม่มีการขาดห่วง การกรวดน้ำที่ต้องใช้น้ำกรวด เพราะถือกันตามประเพณีนิยมที่ได้ปฏิบัติสืบๆกันมา เวลาที่เราทำบุญสร้างบุญแล้ว พระภิกษุท่านก็จะโมทนาบุญว่า ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังมหาสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านได้อุทิศให้แล้วแก่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิทธตุ ขออิทธผลที่ท่านได้ปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถา ขอให้ความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณีโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว ควรยินดี พิจารณาจากคำที่พระท่านกล่าวทุกทีที่เราทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานหรือทำบุญใดๆก็ตามความหมายก็จะมีความตรงกัน ซึ่งคาถานี้เรียกว่าบทอนุโมทนารัมภคาถาหรือว่าบทกรวดน้ำนั่นเองค่ะ อานิสงส์แห่งการเชื่อมบุญนั้นจะส่งผลดีต่อทั้งทางโลกปัจจุบันและผู้ที่อยู่ในภพภูมิอื่นอันได้แก่ หนึ่ง ทำให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับทราบและโมทนาบุญที่เราได้อุทิศไปให้ เมื่อท่านมีบุญบารมีเพิ่มขึ้นจากการที่เราอุทิศบุญไปให้ ท่านก็จะมาช่วยส่งเสริมให้เราเกิดสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาได้ดียิ่งขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุดท่านก็จะไม่มาขัดขวางหรือดลบันดาลให้เกิดอุปสรรค สอง เป็นการชดใช้หนี้เวรหนี้กรรม เศษเวรเศษกรรม และขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ทำให้วิบากกรรมไม่ดีทั้งหลายที่มีอยู่นั้นลดลง หรือว่าหมดสิ้นไป ถ้าเจ้ากรรมนายเวรได้มาโมทนาบุญ และให้อโหสิกรรมแก่เรา สาม กิจการการงานต่างๆ ได้รับความสะดวกมากขึ้น มีความไหลลื่น ปราศจากอุปสรรค หรืออุปสรรคปัญหาที่มีอยู่ก็จะลดน้อยลง สี่ ครอบครัวมีความสุข เป็นครอบครัวที่มีศีลธรรม ลูกหลานอยู่ในโอวาท เชื่อฟังพ่อแม่และผู้ใหญ่ สามีภรรยาไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีเหตุใดๆ ที่จะทำให้แตกแยกกันได้ง่ายๆ ห้า ช่วยให้จิตใจอ่อนโยน มีเมตตา และมีความปรารถนาดีต่อคนรอบข้าง คนทั่วไป และสรรพสัตว์ทั้งปวง หก การเดินทางปลอดภัย เพราะเป็นที่รักของทั้งเทวดา มนุษย์ด้วยกัน และอมนุษย์ เช่น เปรต ภูตผีปีศาจ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร และ เจ็ด สามารถที่จะปฏิบัติธรรมให้เจริญก้าวหน้า ทำปัญญาเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะมีทานบุญ ด้วยทาน ศีล และการภาวนา เป็นพื้นฐาน หนุนนำให้ไปสู่จุดสิ้นสุด แห่งวัฏสงสาร และหมดเวรกรรมที่แท้จริง คือพระนิพพาน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ